เทรนท์อารมณ์ร้อนสล็อตเผยสาเหตุเปลี่ยนตัวออกเกมล่าสุด อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไรกับเทรนท์อเล็กซานเดอร์ต่ออาร์โนลด์ที่แสดงท่าทางไม่พอใจตอนถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 สล็อตกล่าวว่าผมเข้าใจนะ นักเตะทุกคนต้องการเล่นเต็มเกม 90 นาที แต่ผมไม่คิดว่านักเตะที่อยู่บนม้านั่งสำรองตั้งแต่เริ่มเกมจะพอใจกับการตัดสินใจของผมเช่นกัน การตัดสินใจของสล็อตอธิบายว่าเทรนท์เพิ่งกลับมาจากการเล่นให้กับทีมชาติ ซึ่งเขาได้ลงเล่นค่อนข้างเยอะในช่วงต้นของทัวร์นาเมนต์ ก่อนที่จะไม่ได้ลงเล่นในช่วงหลัง เขามีเวลาหยุดพักไม่กี่สัปดาห์แล้วเพิ่งกลับมาเล่นสล็อตกล่าว มันเพิ่งจะเป็นเกมที่ 3 ของเขา เราต้องดูแลเขา เพราะเราต้องการเขาตลอดทั้งฤดูกาล ไม่ใช่แค่ 2 เกมแรกเท่านั้น สล็อตยังย้ำว่าเขาเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเทรนท์ออกเพราะต้องการดูแลเขาให้สามารถช่วยทีมได้ตลอดทั้งปี และสิ่งที่ดีสำหรับผมก็คือผมมีตัวสำรองที่ดีมากดีมาก อย่างคอนเนอร์ แบรดลีย์ในทางกลับกันเรากำลังดูแลเทรนท์อยู่ให้เขาสามารถช่วยทีมได้ตลอดทั้งปี และสำหรับวันนี้เขามีเกมที่ดี นั่นคือสิ่งที่ผมเห็น มุมมองของชาวเน็ต หลายคนมองว่าการเปลี่ยนตัวเทรนท์ออกในช่วงเวลาที่สำคัญของเกมเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด เพราะเทรนท์เป็นหนึ่งในนักเตะที่สำคัญของทีม บางคนเชื่อว่าสล็อตอาจจะต้องการให้เทรนท์ได้พักผ่อนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ แต่ก็มีบางคนที่มองว่าสล็อตอาจจะต้องการส่งคอนเนอร์ลงไปเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเกมรับ สรุป เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจของผู้จัดการทีมนั้นมีความซับซ้อน และมักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอล อย่างไรก็ตามสล็อตยืนยันว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของทีม และเชื่อว่าเทรนท์จะสามารถช่วยทีมได้ในเกมสำคัญสำคัญที่กำลังจะมาถึง